มาหรือยัง ครับ นะ เอาคู่นี้ว่าเป็นเกียรติกับนักมวยที่ทำการแข่งขันนะครับนะเอา ขอเรียนเชิญวังจันน้อยสอพลังชัยก่อนครับสามสิบสามวิ วังจันน้อยสอพลังชัย นะครับให้เกียรติมอบพวงมาลัยมาก่อนเลยครับนะเป็นมวยก่อนเวลาครับ ขอเรียนเชิญวังจันน้อยครับมา วังจันน้อยสอพลังชัย สามสิบสามวิโป้งเดียวจอดครับ นะวันนี้มาแล้วครับนะเดี๋ยวที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นเลยครับนะวังจันทร์ครับด้านบนเลยครับ นี่แหละครับนะคนดีสีสังคมของคนลพบุรี นะครับวังจันน้อยสอพลังชัยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ ครับ มาวันนี้มาพานักมวยมาชกแล้วก็เชิญชวนครับว่าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ขอเชิญชมมหกรรมมวยไทยศึกมวยไทยต้นกล้าวัดเขาหลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรงครับต่อยสี่โมงเช้านะครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณวังจันน้อยสอพระรังชัยครับ นะส่วนทางด้านบนเนี่ยเดี๋ยวคณะกรรมการจัดการแข่งขันนี่ มาเราก็ค่อยว่ากันไป ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับณ บัดนี้ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งขันชกมวยไทย ในรายการศึกมหกรรมมวยไทยการกุศลเพื่อการศึกษา หกสิบ ปีคืนสู่เหย้า ศิษย์เก่าไตรคีรี ประธานกิตติมศักดิ์สสบัญชาเดชเจริญสิริกุลประธานจัดการแข่งขันสสเพียรเดชสิริวรรณสาร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตห้า ผู้อำนวยการแข่งขันกำนันบรรเพ็ญมีมุกกำนันตำบลพุนกยูง ดำเนินงานโดยสจณรงค์ชัยมงคลไพร โปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน นายธวัชชัยสุขีโสดประกบคู่มวยโดยหมอเต้นตากฟ้าและผู้ใหญ่จำเนียนรำวยนต์เพื่อเป็นเกียรติกับการแข่งขันขอทุกท่านได้โปรดยืนตรงครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับเอาละครับไหว้ครูลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับนำท่านมายังเวทีมวย ชั่วคราว อาคารอเนกประสงค์บ้านไตรคีรีหมู่ที่หกตำบลพุทธยุง อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ กับมหกรรมมวยไทยในโอกาสที่ ครบรอบ หกสิบ ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไตรคีรีครับวันนี้เปิดหัวด้วยมวยคู่ที่หนึ่ง อังเปาชอชัยชนะครับเจอกับเจมจิสอแสงมณีพิกัดน้ำหนักคู่นี้นี่ยี่สิบกิโลกรัมครับ เป็นพิกัดกลางชกกันทั้งหมดสามยกนะครับนะต่อยสองมาสองสามยก นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการ สนับสนุนยุวชนแล้วครับนะต่างคนต่าง มาทำการชกเพื่ออะไรเพื่อที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ ในการแข่งขันชกมวยครับ สำหรับทีมงานของเจมส์จีนี่ก็ จากสะพานสูง นะครับสำนักงานเขตสะพานสูงครับโดยท่าน ผู้อำนวยการสุพจน์ล่าจำสินครับแล้วก็ท่านสมศักดิ์บุญคุ้มครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภากรุงเทพเขตสะพานสูงครับท่านกึกก้องบุญคุ้มสกมัทุรส เบน นะครับแล้วก็ท่านประธาน กลุ่มสะพานสูงมวยไทยนะครับนะแล้วก็มีท่านนพรัตน์เดชแพรครับหรือว่านายลงชัยลูกสวน ผู้ฝึกสอนนี่ก็เป็นหน้าที่ของ อดีตแชมป์ราชดำเนินปีสามสี่รุ่นร้อย สามสิบสองปอนด์ครับนะยาสินลูกของตันครับนะรับหน้าที่เป็น ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับ เยาวชนเหล่านี้นะครับนะช่วงนี้นี่ ทาง กระทรวงศึกษาธิการก็จะได้บรรจุเอาการเรียนมวยไทยนะครับนะเข้าไป ใน โครงการสอนด้วยนะครับ ครับก็สามยกนะครับนะก็ลองดูครับนะก็ถือว่าเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ก็แล้วกันครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ธนวัฒน์เฉลิมไทย นะครับ นะกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านโกศลมันตะคุมนัส นะครับแล้วก็พี่รัตน์อิสริยพรครับ นะสามยกนะครับนะลูกสามยกครับเป็นมวยไทยรากหญ้า จบจากคู่นี้แล้วนี่เจ้านายกับมนขาวครับนะขึ้นไปนั่งรอบนเวทีเลยครับเจ้านายกับมนขาว นะครับนะส่วนแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับนะของทีมงานผู้จัดการแข่งขันนะครับนะท่าน กำนันวันเพ็ญ นะครับนะ ท่านสจณรงค์ชัยแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับจะเดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญทางด้านบนเวทีเลยครับ เป็นไว้ใหม่ๆนะครับนะสามยกครับยกที่หนึ่งราววัน นานมาแล้วครับไม่สนแล้วครับนะยกที่หนึ่ง เข้ามาแล้วครับนะบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็ต่างช่วยกันเชียร์ไม่สนละ มาเข้าในเหรอเอามา เอาต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไปแล้วครับฝ่ายแดงเออ โอ้ครับอังเปาอังเปา อังเปาทำไงลูก โอ้ อังเปาเจอหมัดใส่หัวครับ สู้ไหมอังเปาโอ้โห นะเป็นมวยใหม่ๆนะครับ มาโอ้ครับ นะครับไม่เป็นไรลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ ครับ โอ้วันนี้นี่ได้ ครับ ไม่เป็นไรครับ นะถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้เขาขึ้นอย่างนี้นี่เขาไม่มีโอกาสนะครับ ศึกมหกรรมมวยไทยการกุศลเพื่อการศึกษาหกสิบปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไตกีรีเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองฝ่ายแดงหมุนขาวสองวรพงศ์ฝ่ายน้ำเงินเจ้านาย ซอยสี่การเกษตร อ้าวนักมวยขึ้นมาสิครับลูก
เกิดเป็นคนได้โดนเยี่ยงดา ถูกแช่งสาปกดขี่บี้กด จนกล้าแหล่งกลายเป็นจอมพล เป็นจอมพลจักร
และคู่นี้เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยที่ทำการแข่งขันครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสี พระชากิจศรีดานะ ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไตคีรีครับให้เกียรติมอบพวงมาลัยเพื่อเกียรติแก่นักมวยทั้งคู่ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผอ.อย่างสูงแหละครับนะให้เกียรติเดินทางมาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับบรรดาเยาวชนเหล่านี้แหละครับนะได้มีโอกาส ได้ชกเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่โอกาสคือสิ่งสำคัญครับซึ่ง การศึกษาของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับนะความมีน้ำใจของท่านผู้นำเรา ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน อ่ะ นะวันนี้นี่ขอบคุณท่านผอ.ของเราแล้วก็ท่าน กำนันของเราครับนะเดี๋ยวสักครู่กำนันก็จะ ขึ้นมอบพวงมาลัยเหมือนกันครับ <laughs> ต้องเดินไปทางบนแล้วครับมาทางผมไม่มีครับมีแต่กลองมีแต่เข่ง ทางนี้ไม่มี <laughs> มีแต่กลองก็ ครับ วันนี้นี่ต้องขอบคุณท่านตวัชชัยสุขีโสตครับ นะมวยพวกนี้เป็นมวยใหม่ๆนะครับนะเป็นมวยเด็กๆใหม่ๆนะครับเยาวชนของเรา นะครับเราก็ จะทำยังไงล่ะประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญครับ เรียนให้รู้ดูให้จำทำให้จริง คือทุกสิ่งของการศึกษาครับ นะวันนี้ คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไตรคีรีนี่หกสิบปีแล้วครับ นะถ้าเป็นอย่างของรุ่นโคศกนี่ โรงเรียนยุบไปซะเยอะแล้วครับนะของบ้านเรานี่ยังคงยืนหยัดอยู่เอาไว้ครูครับ ฝ่ายแดง เจ้านายครับ อีสานแท็กเตอร์จากโน่นเลยครับนะ ร่องตาคีอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ นักมวยที่มาทำการแข่งขันรายการของท่านกำนันวันเพ็ญมีมุกนี่ ไกลนะครับไม่ใช่ใกล้ๆ นะครับต้องขอบคุณอย่างสูงเลยครับที่เปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาส นะครับเด็กๆเหล่านี้เนี่ย มีประสบการณ์เนี่ยเกิดขึ้นได้จากผู้นำของเรานี่แหละ นะครับถ้าผู้นำของเราดีสักอย่างเนี่ยอะไรก็ดีไปหมด นะครับนะ วันนี้นี่เราก็ได้รับความรู้จากท่านผอ.เรานี่แหละครับ นะฮะท่านผอ.ศรีพระชาจิตศรีดานะครับนะผู้อำนวยการโรงเรียนไตรคีรี นะครับ จบจากคู่นี้แล้วก็จะเป็นฉลามขาวกับเพชรเอกครับ นะแล้วว่าคู่ที่สี่ก็เป็นเพชรทักษิณ ซอยสี่การเกษตรกับซันเดย์สอสมาคม นะครับคู่ที่ ห้า จะเป็นฉลามขาวสอสันเพชรกับเพชรเอกบิ๊กร้อยเสือดำครับ คู่ที่หกเพชรบ้านบน สิทธิ์บ้านบนกับของมงคลต้นกล้าวอเขาลังครับ วันนี้ปีสดกองสดนะครับนะวันนี้เป็นหน้าที่ของป๋าเสริม นะครับนะเพราะฉะนั้นอยู่บางช่วงนี่ผมก็ อาจจะให้ปีสดกองสดได้พักนะครับแล้วก็ฟังปีแห้งผสมไป เนื่องจากปีนี้นี่ อ่า ครับ เพชรเอกกับฉลามขาวไอ้สองกันเพชรก็คู่ห้าไง อ่าคู่ห้าพี่ ครับ นามาเบิกนมเลยนะครับ ครับติดต่อประสานงานกับหมอเต้นเลยนะครับนะผมจะบรรยายให้ฟังไปเรื่อยๆเป็นความรู้มั่งเป็นอะไรมั่งปะปนกันไป นะครับ <laughs> วันนี้นี่ขอบคุณเจ๊ นะครับขอบคุณอาจารย์ทวีคูณ นะครับนะ <laughs> อาจารย์อาจารย์สุชาติบอกมา สมโอแท้ข่อยเงี้ย <laughs> สามยกนะครับนะสามยกครับ นะสามยกก่อนเพราะว่าเป็นมวยใหม่ๆครับวันนี้ ท่านกำนันวันเพ็ญ นะครับแล้วก็ท่านธวัชชัยสุทธิโสต นะครับรวมทั้งทีมงานผู้จัดการแข่งขันนะครับนะผู้ประกบคู่มวยคัดเลือกคู่มวยก็ผู้ใหญ่เนียม <laughs> ผู้ใหญ่เนียมลำพยนต์แหละครับมายกที่หนึ่ง ราววันครับนั่นแหละครับมาใกล้ๆลูกกระจ้องกระจ้องมากระจ้องกระจ้อง อ่าขยับเข้ามา เอาจับได้พลิกได้เอาตบด้วยเข่าครับอาจารย์ธนวัฒน์แยกมาครับสามยกเท่านั้นลูก อ่า เอาเอานั่นแหละครับ เขามีระเบียบมีกฎเกณฑ์มีกติกาให้กับ พวกเราได้ปฏิบัติเอาเราเสียงเฮมาแล้วเว้ยฝ่ายแดง เอาฝ่ายน้ำเงินว่าไงฝ่ายน้ำเงินอ่านั่นเฮหน่อยเฮหน่อย เอาแล้วครับ อ่า แหม ตะกี้นี้แม่พยายามจะต่อยตอนแรกขึ้นมาเปรียบบอกมันบอกไม่กล้าต่อยกลัวเขา แต่เมื่อขึ้นเวทีแล้วนี่คำว่ากลัวไม่มีแล้วลูกเอามา เออ ขยับโยกเข้ามาเตะขวาไปเดินหน้ามาต่อยที่ขวาประกบตบที่เข่าขวาครับมา หมนขาว เจ้าขุนพล เข้าหาประกบแทงที่เข่าขวาเข้าไป เออจับพลิกพักหักเทครับ นี่เป็นเกมการชกในยกที่หนึ่งสวนครับโอ้โหเอาสวนเรามา มาแล้วครับปีกองเร่งเร้าเขย่าอารมณ์ ทีมงานฝ่ายน้ำเงินเลยบอกอาหมดยกหมดยกครับเอา เอาพี่เลี้ยงแล้วครับพี่เลี้ยง เพชรทักษิณนี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้เพชรทักษิณน่ะ นะ เพชรทักษิณน่ะบอกมองเลยเออ อย่ามัวแต่เชียร์อย่างเดียวครับ ครับ เพชรดำติดหลวงพ่อพรหมครับกับเอกลินชอชัยชนะครับ เรามาที่มุมโฆษกกันครับ นะ อ้าวนี่ โหโชคของแม่ดำดูสิ ไปเรียกมามาช้าไปหน่อยวันนี้ โอ้วันนี้นี่แฟนหมัดแฟนมวยคับคั่งครับ นะช่วงนี้นี่เป็นช่วงของมวย ระดับใหญ่ๆโตๆนี่ก็ไปชกกันอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ต่อยทุกวันครับ นะต่อยกันตั้งแต่สี่โมงเย็นบ้าง นะครับบางครั้งก็ตอนเช้าบ้างวันละสองรอบทำงานสลักพัด อุตรดิตถ์ นะครับแต่ของเรานี่เป็นมวยต้นกล้าของแท้ของจริง เพราะเป็นมวยใหม่ๆนะครับเป็นมวยใหม่ๆครับนะช่วงต้นๆก่อน นะครับ เอาพี่เลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่สองครับ แดงเจ้านาย อีสานแท็กเตอร์ครับน้ำเงินนี่มนขาวสวรพงศ์ครับมา ยกที่สองเข้ามากบครับ เจ้านายครับมา น้ำเงินมาลูกน้ำเงินมา ใส่ขวา ตบได้เข่าขวาตีที่เข่าขวาคืนเข้ามาแลก เอามา สามยกเท่านั้นครับ ขวางขวาล่างประกบตบที่เข่าขวาแล้วฝ่ายน้ำเงิน ต่อยได้หมัดหนึ่งสองเข้าไป เอาแล้วครับว่า ขวางขวาเตะขวาครับล็อกในตี ดับพลิกหมุน หมุนขาวเจ้าขุนพลเจ้าพันเท ลงลงไปแล้วมา หมุนขาวก็อยากโยกเข้ามา พยายามจะวางขวาแล้วครับมนขาวใกล้ๆลูก เอา ถ้ามันเอาอ้าวแกว่งได้เอา อีสานเล็กเตอร์ครับเจ้านายเจ้านาย มา ขวางขวาต่อยได้มาซ้ายขวาครับจับได้ มนขาวแตกตี จับได้พลิก เอาหมดยกที่สองครับโอ้ยครับ ครับ ในวันนี้นี่นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับท่านสจณรงค์ชัยมงคลไพรครับ ครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสจณรงค์ชัยมงคลไพรนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นะครับนะเขตอำเภอตากฟ้าของเรา ท่านในการสนับส การจัดการแข่งขันครับหลายๆคนบอกว่าเรานี่เวลาจัดนี่นะครับนะเราจัดมวยดังๆดีๆมาได้ไหมก็บอกว่าได้ครับแต่ว่างบประมาณในการจัดเนี่ยนะครับนะมันจะสูงเกินไปนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ย นะครับเราเป็นการสนับสนุนเด็กเหล่านี้เด็กๆเหล่านี้วันนี้มาต่อยอยู่เวทีนี้ อีกสักปีสองปีมันจะต่อยกรุงเทพหมดนะครับ นะแล้วเราก็จะดึงกลับมาต่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อเกิดขึ้นมาได้ จากความมีน้ำใจของท่าน กำนันแล้วก็ท่านผอของเรานี่แหละครับมา ยกที่สามแล้วนะลูกไม่มีเต้อ้าวเออนั่นเชียว เอามากบใน อาจารย์ธนวัฒน์แยกมากลางเวที พยายามจะวางใกล้ๆลูกใกล้ๆออกมาใกล้ๆเออนั่นแหละเอาตีนะครับเอาตีตี เอาตี เอาตีตีครับพ่อ เอาแล้วว่าตอนนี้ทีมงานสวรพงษ์นี่หัวรอแล้วหัวรอแล้วเอา เอามา เอาเตะตัดพลิกเข่าขวาเอาพลิกหมุนหักเทเอา เอา ยังยังมีเวลาเยอะมีน้ำพริกที่คาดเดาเอง เออ ถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์นี่บอกสตพไม่ได้นะ เอาเพราะฉะนั้นไม่อยู่ที่ข้างที่เข่าเออเอาเที่ยวเอาเอาเออนั่นนั่น นั่น เอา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  เอาหาแทงได้เข้าขวาครับเอาเอาหมดยกที่สามยกสุดท้าย กลับเอาละ เออ ครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับทำการรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน ครับ แล้วก็หันไปชูให้ฝ่ายน้ำเงินเลยครับโอ้ ครับ ชนะฝ่ายน้ำเงินครับ เออ ถ้าบางร้อนนี่นะไปดูของอาจารย์ต่ายนี่แหละครับตัวไหนก็เท่ากันต่อยเลยครับไม่เป็นไร อ่า ฮะ เอาเครื่องเสียงนะครับเตรียมแผ่นนะแผ่นก่อน ศึกมหกรรมมวยไทยหกสิบปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไตรคีรี เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สามฝ่ายแดงพยัคฆ์ภูมิสอแสงมณีฝ่ายน้ำเงินโปเช่สิทธิ์เจ้าขวัญ และคู่นี้ว่าเป็นเกียรติกับนักมวยที่ทำการแข่งขันครับขอกราบเรียนเชิญสจณรงค์ชัยมงคลใส สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เขตอำเภอตากฟ้าให้เกียรติมอบพวงมาลัยแก่นักมวยทั้งคู่ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ เดี๋ยวนะครับนะคู่มวยที่ตกค้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ นะเพราะว่าวันนี้นี่พิกัดนักมวยนี่นะครับมาแตกต่าง นะครับจึงทำให้ความคลาดเคลื่อนในการชก ค่อนข้างเยอะ นะครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณสจณรงค์ชัย มงคลใสครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่เกียรติมอบพวงมาลัยแก่นักมวยทั้งคู่ครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนักนี่ขยับขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วครับ ฝ่ายแดงพยัคฆ์ภูมิสอแสงมณี จาก เขตสะพานสูงกรุงเทพพระมหานครนะครับ กรุงเทพพระมหานครวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการเขตสะพานสูงครับท่านสุพจน์ล่าจำสิน อาเจ๊เก๋ครับให้มารับบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับที่อาจารย์จักริดตอนนี้ครับ อาเจ๊เก๋มารับบัตรประจำตัวประชาชนก่อน ผ่านหัวหน้าคณะนั้นก่อน เออให้มารับเลยครับ ครับตอนนี้นี่โครงการเกี่ยวกับเรื่องของ การฝึกสอนมวยไทยนะครับก็จะบรรจุเป็น หลักสูตรของการเรียนแล้วครับเพราะตอนนี้นี่มีการฝึกอบรมต่างๆมากมาย นะครับนะอยากจะรู้ว่าเขามีการอบรมอะไรบ้างเนี่ยติดต่อที่อาจารย์สุชาติสุเกต นะสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์ครับ สามยกนะครับนะกรรมการผู้ห้ามเป็นหน้าที่ของโกศลมันตะภู วันนี้นี่ จากการกีฬาแห่งประเทศไทยมาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นบรรดาคณาจารย์บ้างบรรดาท่านผู้นำของเราบอกมาเลยครับไปท่าน กำนันมันเพนมีมุกครับ ท่านให้ความรู้เคราะห์พวกเราแล้วครับ นะแล้วก็ อ้าวบังรอนครับเดี๋ยวมาที่มุมมือหกเลยนะบังรอนเลย ครับ มา อย่าสินลูกของตันตีเลย เออ มา ขวา เออขวาไปไหนลูกเออเอาเตะขวาสวนขึ้นไป จะไม่มีรูจะ